หมวดวิชาคาถามหาราบอุอะมะสุสิสุสังวิโสทายิมะอะอุทะสะมังสังกุมะคดุชาจุชุงเงินนมะอะอุนะมาอาอนะมพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะทะพะมะนะ NAMO BUDDHAYA NACCHARITI CHAPAKASA NAMO BUDDHAYA NACCHARITI OM NAKHAKU CHA CHU CHUNG NGON NACCHARITI CHA CHU CHUNG CHA CHU CHU THONG I XU SANG นะโมพุทธายะสิทธอมิเตพาหุหัตินะวะพาปสิทธิลาภะชัยยะเมตตาอารหังลาภะอาคัจชัยะอาคัจชาหิเอหิมะมะนะชารีติมะชารีติพระชารีติทะชารีติ อินทปุญญงมหาปัญโยพุทโธเทสังปิยังหัวตุสิวะรีนังมหานาโมกัจจายนะทิวสังดาโพนามนังหัตุสโสมาเรสะชาชุชูเงินนะโมโพธิสัตโต อิศวรามมหาราโพนโมพุทธ,ธายะนะชาริติสิทธิพุทธังกิตจังมะมะโชคลาบแลมานะชาริติสิทธิธรรมังกิตจังมะมะข้าวของแลมานะชาริติสิทธิสังฆังกิตจังมามะเงินทองแลมานะชาริติ อินทะยะสังมหาอินทะยะสังพมมะยะสังมหายพมมะยะสังเทวอยะสังมหาเทวอยะสังอิสียะสังมหาอิสียะสังมุนียะสังมหามุนียะสังสัพปรียอยาสังมหาสัพปรียอยาสังพุทธยะสังปัจเจกพุทธยะสัง อรหัตตยะสังสัพพสิทธิวิชาจรณะญาณยะสังเอเตนะสเจนะสุสวัติโหตุสุขาสุขังทนาธนังจิตตสุขังทนาโหตุจิตตสุขังทนาธนังจิตตสุขังชิมภะรีทนาธนังโหตุ พุทธเมตตาจะเทวานังพม,มะเมตตาจะมหาราพังอิติโยอิติโสมหาราโภพระวันตุเมณนะมามีมามหาราพาอิติพุทธะสุวรรณังวาราชาตังวามณีวาพีชังวาอัดถังวาปัดถังวาเอหิเอหิอาคัตเฉยยะอิติมีมาณนะมามิหัง พุทธะมะอาอุนโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคโนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะสัมณีมามะพุทธสะสัสวาโหมสิทธิวิชามหาบรรดังจินดามณีทิวาการังภูมิยาโจระปาดัตสมิงทิพระจักุงทาวทิศเดจันทะเทวีอัศมุขี ทุติยาปัทลักขณามณีจินดาปัญจธานังยะสังธาสีธาสังมาตาพุตตังวะโอระสังมหามณีจินดาเอหิพุทังปิโยเทวะสุปันนานังมหามณีจินดาเอหิธรรมังปิโยพม,มานมุตตโมมหามณีจินดาเอหิสังขังปิโยนาคสุปันนานังปินินทริยังนะัมามิหัง ไมหังปุตตังปุญญาวากตาพินิหารโอภวิสติเทวตาหิปาติงปุเรตวาปูวาปหิตาภาวิสตีติชาโรมหาชาโรชาริเตมหาชาริเตมุขามุขเขมุขเขสตังชีวหาชิวะกโปมหิติโกนสกติจวันเนตุงนิเสสังสัตตุโนโคุนันติ